สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะพาไปตะลุยกินงาน All Day All night Food Festival ที่สามย่านมิตรทาวน์ซึ่งงานนี้นะคะ ร้านค้าร้านของกินเพียบค่ะ ขายกัน สิบแปด ชั่วโมงเต็มตั้งแต่ตีห้าจนถึง ห้าทุ่มนะคะ ซึ่งวิธีการเดินทางนะคะ สามารถขับรถมาจอดที่ลานจอดของสามย่านมิตรทาวน์ได้เลยค่ะ กดลิฟต์ลงมาชั้น G งานจัดอยู่ที่ลานหน้าศูนย์การค้าเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราพาไปกินหลายร้านเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ร้านแรก เป็นร้านหมูปิ้งเจบิเจ้าเก่าท่าดินแดง หมูปิ้งร้านนี้นะคะ เป็นหมูปิ้งสูตรโบราณค่ะ อยู่ที่ไม้ละ สิบ บาท ส่วนข้าวเหนียวห่อละ ห้า บาท หมูปิ้งไม้ใหญ่ดีเลยนะคะ แล้วเนื้อก็คือมาแบบเน้นๆมันน้อย มีกลิ่นหอมหมักเครื่องเทศค่ะ ตัวข้าวเหนียวนุ่มดี ส่วนร้านต่อมานะคะ เป็นร้านเจ๊เกียงโจ๊กกองปราบ วันนี้แพรจัดเป็นโจ๊กหมูโบราณใส่ไข่ ถ้าแบบใส่ไข่นะคะ อยู่ที่ชามละ เจ็ดสิบ ถ้าไม่ใส่ไข่ชามละ หกสิบ และที่ร้านนะคะ เขาจะราดเป็นน้ำซุปหมูสับข้างบน ตัวข้าวโจ๊กเนื้อเนียนดีค่ะ และเขาก็จะมีปาท่องโก๋กรอบโรยมาให้ด้วยนะคะ ตัวน้ำซุปกลมกล่อมข้าวนุ่มๆเลยค่ะ หลังจากกินโจ๊กเสร็จนะคะ แพรเดินมาเจอร้านหงกีค่ะ ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรฮ่องกงนะคะ เขามีไส้กุ้ง ไส้หมูสับ ไส้หมูแดง แล้วก็มีแบบผสม วันนี้แพรสั่งเป็นไส้กุ้งผสมกับหมูสับอยู่ที่ เก้าสิบ บาท เขานะคะก็จะทำก๋วยเตี๋ยวหลอดให้ร้อนๆเลยค่ะ ยกเครื่องนึ่งมานึ่งที่งานเลยนะคะ ซึ่งตัวกุ้งเขาจะเป็นกุ้งแบบกรอบๆเด้งๆ แล้วก็จะใส่หมูสับ แล้วตัวแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดเขานะคะ แป้งนุ่มมากค่ะทุกคน แล้วกลิ่นแป้งมันจะหอมๆ และที่ร้านนะคะ พอเขาแซะออกมาเสร็จเขาก็จะตักใส่จานให้เราแบบนี้ค่ะ ข้างล่างจะเป็นคะน้าลวกนะคะ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันหมู แล้วก็ราดตัวน้ำซอสค่ะ น้ำซอสเขารสชาติเค็มๆหวานๆ แล้วก็จะมีน้ำมันพริกมาให้ราดแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสดแป้งนุ่มๆ แนะนำเลยค่ะทุกคน ซอสเขากลมกล่อมดีไม่เค็มเกินไปนะคะ ส่วนตัวแพรว่าไส้กุ้งอร่อยเลยค่ะ กุ้งกรุบๆดีค่ะ ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านราดหน้าปฏิพัฒน์นะคะ สั่งเป็นราดหน้าหมูใส่ไข่น้ำอยู่ที่ชามละ หกสิบห้า บาท ซึ่งของที่ร้านจะเป็นหมูนุ่มหมูหมักชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนไข่น้ำนะคะ เขาจะเอาไข่ตอกไปใส่น้ำราดหน้าค่ะ แล้วก็โปะให้ข้างบนแบบนี้ ตัวไข่น้ำนะคะ ไข่แดงจะเยิ้มๆอยู่นะคะทุกคน ส่วนน้ำราดหน้านะคะ ไม่หวานเกินไป ออกกลมกล่อม แล้วก็มีกลิ่นหอมพริกไทย และจากนั้นนะคะ ก็เดินมาเจอร้านลูกชิ้นหมูแห้งนารา แพรสั่งเป็นเซต เอ็ม ค่ะ ได้เจ็ดไม้ราคา หนึ่งร้อย บาท ตัวลูกชิ้นหมูนะคะ พอกินคู่กับน้ำจิ้มนะคะ เนื้อเขาจะมีความหนึบเด้ง น้ำจิ้มรสชาติออกเผ็ดๆหวานๆอร่อยดีค่ะ และจากนั้นเราก็มาต่อกันที่ร้านเจ๊เองกระเพาะปลา แพรสั่งเป็นกระเพาะปลาใส่ไข่กับเนื้อไก่เห็ดหอมอยู่ที่ชามละหนึ่งร้อยบาท ของที่ร้านนี้นะคะ จะมีแบบใส่ปูกับหอยเป๋าฮื้อด้วยนะคะ ตัวกระเพาะปลาน้ำซุปกลมกล่อมดีค่ะ ส่วนตัวแพรเติมแค่พริกแล้วก็พริกน้ำส้มเพิ่มแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ไม่มีกลิ่นหืนน้ำมัน ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านโซกุ้ยช่ายของร้านนี้นะคะ จะมีเกี๊ยวกุ้ยช่ายทอดกรอบแล้วก็กุ้ยช่ายไร้แป้ง ซึ่งตัวเกี๊ยวกุ้ยช่ายทอดกรอบนะคะ อยู่ที่ชุดละ แปดสิบ บาท ได้มาหลายชิ้น เกี๊ยวชิ้นใหญ่ดีนะคะ แป้งบางกรอบ ส่วนไส้ผักข้างในนะคะ รสชาติไม่ขมไม่เฟื่อน กินแล้วแอบคิดถึงกุ้ยช่ายชลบุรีเลยค่ะทุกคน กินเพลินมากค่ะ ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาจัดสาคูไส้หมูแม่กีราชวัตร วันนี้สั่งเป็นสาคูไส้หมูผสมกับข้าวเกรียบปากหม้ออยู่ที่กล่องละ หกสิบ บาท ตัวแป้งข้าวเกรียบปากหม้อเขานะคะ เป็นแบบหนานุ่ม ตัวไส้ข้างในนะคะ จะเป็นถั่วผัดกับไชโปรสชาติหวานๆเค็มๆค่ะ ส่วนตัวที่เป็นสาคูไส้หมูนะคะ แป้งก็เหนียวนุ่มหนึบ แป้งบางกำลังดีนะคะ ส่วนตัวแนะนำให้สั่งแบบผสมกันค่ะ เวลากินนะคะเขาจะโรยเป็นกระเทียมเจียว มีผักกับพริกขี้หนูมาให้ด้วย ตัวแป้งนุ่มหนึบดี ตัวไส้รสชาติออกเค็มๆหวานๆกลมกล่อม และที่งานนี้มีร้านหมูแดงอัมพวามาออกนะคะ ไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานเด็ดมาก และร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านกู่หลงเปา เจ้าเนี้ยจะเป็นซาลาเปาแป้งสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ ทำมาจากมันเทศ ตัวแป้งเขามีความนุ่มหอม ตัวซาลาเปาชิ้นละยี่สิบ แบบมันโถลูกละสิบบาท แพรสั่งเป็นไส้หมูแดงกับไส้เผือกกวนมาค่ะ และที่ร้านมีขนมจีบชาไทยใส่แก้วรวมกันแบบนี้ด้วยนะคะ ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาจัดน้ำมังคุดสกัดเย็นของร้านเย็นสวรรค์ค่ะ ขวดละหนึ่งร้อยหกสิบ น้ำมังคุดเข้มข้นมากค่ะทุกคน และจากนั้นนะคะ ก็เดินมาจัดยำผลไม้ของร้านสวนสมพรค่ะ ชุดละแปดสิบห้า แพรเลือกเป็นน้ำปลาหวาน ร้านนี้เขาให้ผลไม้มาเต็มกล่องเลยค่ะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ เป็นร้านชาดอกไม้ชื่อละเมียดค่ะ ชาดอกไม้เขาใส่มาเป็นซองๆ น่ารักน่าซื้อฝากมาก แนะนำเลย ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นซูโม่โตเกียวกะทิสด ตัวแป้งโตเกียวเขานะคะ เขาจะผสมกับตัวกะทิ มันจะมีความกรอบข้างในจะมีความนุ่มๆ แล้วแป้งเขาจะไม่แข็ง วันนี้แพรจัดแบบสามชิ้นหกสิบค่ะ ตัวไส้สามารถเลือกที่หน้าร้านได้เลย แพรว่าแป้งเขากรอบแล้วก็หอมดีนะคะ ข้างในเป็นไส้ไก่ทอดฉ่ำๆเลยค่ะ พอกินโตเกียวเสร็จนะคะ เราก็เดินไปเจอร้านหมี่ไก่ฉีกชื่อว่าไก่ฉีกค่ะ อยู่ที่กล่องละเก้าสิบห้าบาท เขาให้เส้นหมี่มาแน่นกล่องเลยนะคะ และข้างบนก็ top ด้วยเนื้อไก่ฉีกชิ้นใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นน้ำพริกกากหมูกับหัวกระเทียมเจียวมาให้ ของร้านนี้นะคะทำออกมากลมกล่อมดีค่ะทุกคน เส้นไม่ค่อยติดหวานมากนะคะ ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านข้าวหมูทอดปะของเจ้านี้นะคะ จะเป็นหมูทอดส่วนสะโพกกับสามชั้น ซึ่งวันนี้แพรสั่งเป็นข้าวหมูทอดแบบผสม เลือกเป็นสะโพกผสมสามชั้นอยู่ที่ชุดละหกสิบ และอีกกล่องนึงนะคะ แพรสั่งเป็นข้าวยำหมูแซบอยู่ในกล่องละเจ็ดสิบ ของร้านนี้นะคะเขาให้ปริมาณหมูทอดเยอะดีค่ะ แล้วแป้งหมูข้างนอกนะคะ ไม่ค่อยหนา ข้างในจะเป็นเนื้อหมูแบบนุ่มๆค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบยำแซบนะคะ รสชาติคือเผ็ดเปรี้ยวแซบจัดจ้านมาก ส่วนหมูทอดแบบปกติเขาจะมีกระเทียมเจียวโรยมาให้ค่ะ ตัวข้าวนุ่มดี ส่วนหมูก็คือให้มาเยอะสะใจดีนะคะ ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาจัดฮอทดอกชีสเนื้อสไลด์ของร้าน Under House Cafe and Co ค่ะ ของร้านนี้เขาเป็นฮาลาลนะคะทุกคน อยู่ที่ชิ้นละเก้าสิบเก้าบาท ที่ร้านเขาจะเอาเนื้อสไลด์มาผัดกับหอม แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องเทศต่างๆนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะโปะด้วยชีสข้างบน แล้วก็จะเอาฮอทดอกที่เขา grill ไว้นะคะ เอามาประกบเนื้อแบบนี้เลยค่ะ และนอกจากชีสแผ่นนะคะ เขาราดซอสชีสมาให้แบบสะใจมากค่ะทุกคน แถมยังมีแตงกวาดองมาให้ด้วย ตัวเนื้อหอมดีนะคะ มีความหวานจากหัวหอม และจากนั้นนะคะ แพรเดินมาจัดเค้กกล้วยหอมของร้าน Bake to Bake ค่ะ สั่งเป็นเค้กกล้วยหอม Biscoff Salted Caramel มานะคะ ถ้วยละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค้กกล้วยหอมนุ่มมากหวานน้อย ส่วนนี้นะคะเป็นร้านเครปโตเกียว วันนี้แพรสั่งเป็นเครปโคตรไส้มาค่ะทุกคน ชิ้นเนี้ยหนึ่งร้อยบาท แต่ของที่ร้านอาจจะเริ่มต้นห้าสิบบาทได้สองไส้นะคะ ตัวแป้งเขาจะมีความกรอบหอมนมเนย แล้วไส้นะคะคือให้แบบสะใจมาก มีแฮมไส้กรอกปูอัด ชีสไข่กุ้ง แล้วก็ทาพริกเผาให้นะคะ แถมยังมีฟรีซอสมะเขือเทศกับมายองเนสให้ด้วยค่ะ ไส้คือแน่นมากค่ะทุกคน จริงๆ ชิ้นเนี้ยกินได้สองคนเลยนะคะ เพราะว่าไส้เขาให้มาเยอะมาก และที่งานเนี้ยมีร้านมัมมูไก่ทอดยักษ์มาออกด้วยค่ะทุกคน ของเจ้าเนี้ยจะเป็นสะโพกไก่ทอดชิ้นยักษ์นะคะ อยู่ที่ชิ้นละ แปดสิบ บาท ซึ่งของเจ้านี้นะคะ แป้งเขาจะมีความกรอบ ไก่ข้างในนะคะ จะนุ่มๆ และรสชาติแป้งเขานะคะ อร่อยแป้งไม่จืด ส่วนอันเนี้ยเป็นไก่ป๊อปชุดละ แปดสิบ ให้ปริมาณยกตะกร้าอันนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบกินไก่ทอดยักษ์นะคะ แนะนำให้มาจัดเลย และที่งานเนี่ยเขายังมีพวกเบอร์เกอร์ไก่ยักษ์มาออกด้วยนะคะ ของร้านเนี่ยเขาจะมีซอสพริกกับซอสมะเขือเทศมาให้กินคู่กับไก่ทอดค่ะ ใครชอบไก่ทอดแนะนำเลยค่ะทุกคน และที่งานเนี้ยังมีของกินอีกเพียบเลยนะคะ รีบไปเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึง หนึ่ง ธันวาคมปี หกเจ็ด